เธอปรากฏตัวในงานแต่งงานสุดหรูพร้อมลูก5คนที่หน้าตาคล้ายเจ้าบ่าวเป๊ะ ความลับที่ซ่อนมานานถูกเปิดเผยกลางงาน คุณเชื่อไหมว่าเรื่องนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล งานแต่งงานสุดหรูที่จัดขึ้นในสวนสวยของคฤหาสน์ริมทะเล ทุกคนในงานต่างแต่งตัวอย่างสวยงาม เสียงเพลงหวานๆดังก้องไปทั่ว แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนาน ชายหนุ่มในชุดเจ้าบ่าวสีขาวยืนอยู่ที่แท่นพิธี แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสุข แต่ท่ามกลางความสุขนั้น มีบางสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาด ความรู้สึกนั้นคือ เขากำลังเผชิญหน้ากับอดีตภรรยา และลูกๆทั้ง5ที่เธอนำมาด้วย เด็กทุกคนมีใบหน้าที่คล้ายคลึงกับเขา และมีบางอย่างในสายตาของพวกเขาที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ พวกเขายืนอยู่ตรงหน้าทุกคน มือของแม่จับมือเด็กทั้ง3คน ในขณะที่เด็กอีก2คนยืนอยู่ข้างๆ และพวกเขาทั้งหมดต่างจ้องมองไปที่เขา เหมือนกับว่ามีบางอย่างที่พวกเขารู้ แต่มันยังคงซ่อนอยู่ อดีตภรรยาของเขายืนเงียบๆ ใบหน้าของเธอไร้การแสดงอารมณ์ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม แต่เขารู้สึกได้ว่า บางสิ่งที่เขาเคยลืมไปกำลังจะถูกเปิดเผยกลางงานนี้ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นจากแขกในงาน และในที่สุด หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มแขกก็ถามขึ้น ทำไมเด็กๆถึงหน้าตาคล้ายเจ้าบ่าวขนาดนี้ คำถามนั้นทำให้ทุกคนในงานหันมามองอย่างตื่นตระหนก ชายหนุ่มในชุดเจ้าบ่าวขาวรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เขาเริ่มมองไปที่เด็กๆ พวกเขามีท่าทางสงบเสงี่ยม แต่เขารู้ ในใจของเขามีคำถามมากมายที่เขาไม่เคยตอบให้ตัวเอง เสียงของอดีตภรรยาดังขึ้น พวกเขาคือเด็กๆของคุณ ในขณะที่เธอกล่าวคำนี้ ดวงตาของเธอก็จับจ้องไปที่เขา เขาแทบจะหายใจไม่ออก นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือ เสียงของเขาสั่นไปหมด แล้วก็มีเสียงของคนในงานพูดขึ้น เธอกำลังบอกว่าคุณมีลูก5คน เสียงนั้นเหมือนการประตูของระเบิด ท่ามกลางความเงียบที่มีเพียงเสียงหัวใจเต้นดังในอกของเขา เรื่องราวที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมานาน กลับมาหลอกหลอนเขาในที่สุดทุกคนในงานต่างพากันมองไปที่เขาด้วยความสงสัย สายตาของเขาล่องลอยไปที่เด็กๆที่ยืนอยู่ข้างแม่ ใบหน้าของพวกเขาทุกคนมีความคล้ายคลึงกับเขาอย่างน่าตกใจ แต่เขาก็ไม่เคยรู้มาก่อน หรืออาจจะตั้งใจลืมไป อดีตภรรยาของเขายังคงยืนเงียบๆ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนกับว่าเธอรู้ดีว่า เวลานี้มันถึงเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง เขาหันกลับไปมองแขกในงาน ทุกคนยังคงจ้องมองเขาอย่างไม่ละสายตา ความเครียดเริ่มสะสมขึ้นในอก เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู แต่ในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมตอนนี้ ทำไมถึงเลือกที่จะมาในวันสำคัญนี้ เสียงอดีตภรรยาดังขึ้นอีกครั้ง ฉันเคยรักคุณ แต่คุณก็ลืมไป ลืมครอบครัวของเรา คำพูดของเธอเหมือนมีดที่กรีดลงไปในใจ ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดและขัดแย้งในใจ เขาหันไปมองที่เด็กๆอีกครั้ง พวกเขายังคงยืนอยู่อย่างนิ่งเงียบ แต่ดวงตาของพวกเขาบ่งบอกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่เขาคิดว่าเขาไม่สามารถยอมรับได้ ผู้คนในงานเริ่มพูดคุยกันดังขึ้น เสียงซุบซิบแทรกซ้อนเข้ามาในอากาศ เขารู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังหลุดลอยจากมือ ในขณะที่อดีตภรรยาของเขาพูดต่อไป วันนี้วันแต่งงานของคุณคือเวลาที่คุณต้องยอมรับความจริงทั้งหมด การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่กับเธอ แต่กับความจริงที่เขาไม่เคยพร้อมจะเผชิญความเงียบในงานเริ่มปกคลุมไปทั่ว ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าเรื่องราวที่กำลังเปิดเผยนั้น มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ดวงตาของเจ้าบ่าวยังคงมองไปที่อดีตภรรยาและเด็กๆอย่างมึนงง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลง ความจริงที่เขาไม่เคยอยากรับรู้กลับมาหาเขา อดีตภรรยาของเขาเดินเข้าใกล้ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความแน่วแน่ คุณเคยสัญญากับฉันว่าจะไม่ทิ้งเรา แต่คุณทำ คำพูดของเธอแหลมคม มันเหมือนการปลุกเขาจากความหลับไหล และทำให้เขารู้สึกถึงการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เขาก้มมองที่เด็กๆอีกครั้ง พวกเขายังคงยืนอยู่อย่างเงียบๆ แต่มันเหมือนกับว่า แต่ละคนกำลังส่งเสียงเงียบๆในใจของเขา เสียงของพวกเขาเป็นการถาม ทำไมเขาถึงปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น อดีตภรรยาเขาพูดอีกครั้ง เรากลับมาเพราะเราไม่ต้องการให้คุณลืมความรับผิดชอบ เขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดในน้ำเสียงของเธอ มันทำให้เขารู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ และในตอนนั้น เด็กคนหนึ่งในกลุ่มยกมือขึ้น เธอมองเขาด้วยสายตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง พ่อ ทำไมคุณไม่เคยมาหาเรา คำถามนั้น มันเหมือนกับการระเบิดที่ทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก ทุกอย่างที่เขาเคยหลีกเลี่ยงมานาน ตอนนี้มันกลับมาอยู่ตรงหน้าเขา ไม่ว่าจะต้องรับผิดชอบหรือไม่ มันเป็นเรื่องที่เขาต้องเผชิญ การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในงานแต่งงาน แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่เขาปฏิเสธมานานหลายปี ความรู้สึกในใจของเขาลึกลงไปในความสับสนและความเจ็บปวด เขาพยายามหาคำตอบ แต่มันเหมือนทุกอย่างถูกแช่แข็งไว้ในเวลานั้น เสียงจากแขกในงานเริ่มเบาลง ไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนจับตามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหมือนพวกเขากำลังรอคำตอบ หรืออาจจะรอการตัดสินใจจากเจ้าบ่าว เขามองไปที่อดีตภรรยา ใบหน้าของเธอไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เหมือนเธอจะพร้อมที่จะยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และเขาก็หันไปมองเด็กๆที่ยืนอยู่ข้างๆ ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่เขาไม่สามารถหลบหนีได้ เขารู้ดีว่าในวันนี้ เขาต้องเลือกระหว่างความรับผิดชอบและความผิดหวังที่เขาเคยสร้างขึ้น อดีตภรรยาของเขาพูดขึ้นอีกครั้ง คุณต้องตอบพวกเขา พวกเขาเป็นลูกของคุณและคุณเป็นพ่อของพวกเขา คำพูดเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกบีบคั้น เขาก้มหน้าลงและสูดหายใจลึกๆ แล้วเขาก็พูดออกไปด้วยเสียงที่สั่น ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องทนทุกข์ ขอโทษที่ทำให้พวกคุณต้องเผชิญกับสิ่งนี้ ทุกคนในงานเงียบไป เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู เขารู้สึกเหมือนน้ำหนักของคำพูดที่เขาพูดออกมา มันกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและครอบครัวไปตลอดกาล อดีตภรรยาของเขามองเขาด้วยแววตาที่ผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย เธอยิ้มให้เขาน้อยๆ เหมือนกับว่า มันยังไม่สายเกินไป เขาหันไปมองเด็กๆ เด็กทุกคนยิ้มให้เขา เหมือนจะบอกว่า พวกเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ และในขณะนั้น เขารู้สึกเหมือนกับว่า ทุกสิ่งที่เขาทำผิดพลาดมา มันสามารถแก้ไขได้ หากเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบและเริ่มต้นใหม่ การเปิดเผยความลับในวันนี้ อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา และเขาก็พร้อมที่จะรับมัน เขายืนอยู่อย่างนิ่งงันในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องมา ความรู้สึกที่ผสมปนเปกันในใจของเขาค่อยๆจางลง เหมือนกับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่หนักหน่วงออกจากใจ อดีตภรรยาของเขายังคงยืนอยู่ข้างๆเด็กๆโดยไม่พูดอะไร แต่แววตาของเธอบอกว่าเธอเข้าใจ เธอรู้ดีว่าเขาพร้อมแล้วที่จะรับผิดชอบ และถึงแม้ว่ามันจะไม่ง่าย แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ที่ทั้งคู่คาดหวังไว้มานาน เสียงเพลงในงานเริ่มกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ แต่บรรยากาศในงานแต่งงานที่หรูหรา กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ผู้คนเริ่มพูดคุยกันเบาๆ และเสียงหัวเราะเล็กๆจากเด็กๆทำให้บรรยากาศในงานเบาบางลง เจ้าบ่าวในชุดขาวเดินไปข้างหน้าพร้อมกับอดีตภรรยาและลูกๆ ท่ามกลางสายตาของแขกที่จับจ้องไปที่เขา เขารู้ดีว่าในวันนี้ เขาได้เริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต บทที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอ แต่มันคือบทที่เขาต้องเผชิญ และเขาพร้อมที่จะก้าวผ่านมันไปด้วยกันกับครอบครัวใหม่ของเขา โดยไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เขามั่นใจแล้วว่า ความรักและความรับผิดชอบสามารถรักษาทุกสิ่งได้ และในที่สุด มันก็ถึงเวลาแล้วที่จะเดินหน้าต่อไป พร้อมกับความรู้ใหม่ที่จะช่วยให้เขาก้าวไปข้างหน้า ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการเริ่มต้นใหม่ เขาจะไม่ยอมแพ้ และจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมาทำลายอนาคตของเขาอีกต่อไป วันนี้วันแต่งงานที่เต็มไปด้วยความจริง มันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นของการแต่งงาน แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่เขาจะต้องสร้างขึ้นอีกครั้ง และเขาก็พร้อมแล้วในขณะที่เจ้าบ่าวและครอบครัวเดินออกจากแท่นพิธีไป ทุกคนในงานยังคงยืนมองด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเป เสียงพูดคุยในงานเบาบางลง แต่ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในบางช่วงของงาน ยังคงอยู่ในอากาศ ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เจ้าบ่าวและครอบครัวของเขา เสียงเพลงหวานๆกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม มันเหมือนกับการเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดของความไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ มันจะถูกเปิดเผยออกมา เมื่อเจ้าบ่าวและอดีตภรรยาเดินไปข้างหน้า พวกเขามองหน้ากัน และในสายตาของทั้งสอง เต็มไปด้วยความหวังใหม่ ไม่ใช่แค่ความผิดหวังจากอดีต แต่การยอมรับและการสร้างสิ่งใหม่ด้วยกัน เสียงของเด็กๆเริ่มดังขึ้น พวกเขาวิ่งไปหาพ่อที่ยืนอยู่ข้างหน้า เด็กคนหนึ่งยิ้มให้เจ้าบ่าว และพูดเบาๆว่า พ่อเราจะเป็นครอบครัวกันแล้วใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเจ้าบ่าวเต้นแรง เหมือนกับว่าเขาได้ค้นพบสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และในขณะนั้น เขาก็รู้ว่า เขาไม่สามารถยอมแพ้ให้กับความผิดพลาดของตัวเองอีกต่อไป ในตอนนี้เขาพร้อมที่จะเป็นพ่อที่ดี พร้อมที่จะสร้างครอบครัวใหม่ พร้อมที่จะรักและดูแลทุกคนที่อยู่ในชีวิตของเขา และในที่สุด เขาก็เข้าใจว่า บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่การหลีกหนีจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่มันคือการยอมรับและเติบโตจากทุกสิ่งที่ได้ผ่านมาทั้งหมด ทุกความผิดพลาด ทุกการเสียสละ และทุกความรักที่เขาได้พบ ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับตัวเองและครอบครัวใหม่ของเขา การเดินไปข้างหน้าของเจ้าบ่าวและครอบครัวไม่ใช่แค่การเดินผ่านงานแต่งงานที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด มันคือการเริ่มต้นใหม่ การเดินไปสู่เส้นทางที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องเดิน เขามองไปข้างหน้า เห็นอนาคตที่ไม่ชัดเจน แต่ในความมืดนั้น เขากลับรู้สึกถึงแสงแห่งความหวังที่กำลังส่องสว่างอยู่ เขากุมมืออดีตภรรยาไว้แน่น และหันมามองที่ลูกๆที่ยิ้มให้เขา ทุกคนในครอบครัวตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก แม้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่มันคือบทเรียนที่เขาจะไม่ลืม บทเรียนที่ทำให้เขาเข้าใจว่า การรักใครสักคน ไม่ใช่แค่การให้ความรัก แต่คือการรับผิดชอบ และการก้าวไปข้างหน้าด้วยกันในเส้นทางที่ไม่เคยมีใครคาดคิด อดีตที่เขาพยายามหลีกเลี่ยง ตอนนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่เพื่อเขาเอง แต่เพื่อทุกคนที่เขารัก เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และสร้างชีวิตที่ดีกว่า ในตอนนี้ เขารู้สึกถึงความสงบในใจ เหมือนกับว่าเขากลับบ้าน บ้านที่เขาสร้างขึ้นใหม่ ไม่ใช่แค่ในที่ที่เขาอยู่ แต่ในหัวใจของเขาเอง และในที่สุด เขาก็เข้าใจว่า การกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่การหนีจากความผิดพลาด แต่มันคือการยอมรับมัน และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการสร้างชีวิตที่ดีกว่า ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว และเขาจะไม่หยุด จนกว่าจะสร้างทุกสิ่งที่เขาฝันไว้ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน เขาจะไม่ยอมแพ้ เพื่อครอบครัวใหม่ของเขา การเดินไปข้างหน้าของเขากลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหวังและการเยียวยา แม้เส้นทางจะยังเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาก็ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะเขารู้ว่าเขาไม่เดินเดียวดายอีกต่อไป เขามีครอบครัวที่เขาต้องดูแล และเขาจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังอีกต่อไป เขาหันมามองที่อดีตภรรยา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสงบ เหมือนเธอจะพูดว่า เราจะทำมันไปด้วยกัน แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจ เธอไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะทั้งสองคนรู้ดีว่า การกลับมาเริ่มต้นใหม่ มันไม่ใช่แค่การเดินทางของเขาคนเดียว มันคือการเดินทางที่พวกเขาจะทำร่วมกัน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้น พวกเขาวิ่งไปข้างหน้า พร้อมกับความหวังใหม่ในใจ เหมือนกับว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่พวกเขาจะไม่สามารถเผชิญได้ พวกเขาคือครอบครัว และในที่สุด ครอบครัวที่ถูกแบ่งแยก ตอนนี้ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ทุกคนที่อยู่ในงานต่างมองภาพนี้ด้วยความประทับใจ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ความสงบและความหวังที่สะท้อนในดวงตาของทุกคน มันพูดได้ทั้งหมด พวกเขาทุกคนรู้ว่า แม้จะมีความผิดพลาดในอดีต แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะถูกทำลายไปด้วย การเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่การลืม แต่มันคือการให้โอกาสตัวเองและคนที่เรารัก เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น และเขาพร้อมที่จะให้โอกาสนั้น ให้กับตัวเองและครอบครัวของเขา เพราะในวันนี้ เขารู้ดีว่า การกลับบ้าน คือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง เขาจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมาทำลายอนาคตอีกต่อไป เขาพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า และไม่มองย้อนกลับไปอีก การเดินไปข้างหน้าของเขากลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ เขารู้ดีว่าทุกก้าวที่เขาก้าวไปนั้นมีความหมาย ไม่เพียงแต่สำหรับเขา แต่สำหรับทุกคนที่เขารักและห่วงใย เขาและอดีตภรรยาของเขาเริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้น เกี่ยวกับอนาคตที่พวกเขาจะสร้างร่วมกัน ทั้งสองคนต่างรู้ว่า เส้นทางที่พวกเขาต้องเดินนั้นจะไม่ราบรื่น แต่ก็มีความหวังใหม่ที่พวกเขาต่างยึดถือ และในขณะที่เด็กๆยังคงเล่นอยู่รอบๆพวกเขา เจ้าบ่าวรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ที่จริงจังในใจ การเริ่มต้นที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะรับมัน เขาหันมามองไปที่ครอบครัวของเขา และรู้ว่า ทุกสิ่งที่เขาผ่านมานั้นไม่ได้สูญเปล่า มันทำให้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และในขณะเดียวกัน มันทำให้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของการให้ความรักและการรับผิดชอบสำหรับครอบครัวที่เขารักมากที่สุด ทุกก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้า เขารู้ว่ามันจะพาเขาไปยังสถานที่ที่เขาจะสามารถรักษาและสร้างสิ่งใหม่ๆได้ เขาไม่ต้องการมองย้อนกลับไปอีกแล้ว เขาจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมาทำให้เขาหยุดยั้ง และตอนนี้ เขาเป็นพ่อคน เขาพร้อมที่จะรับผิดชอบ และพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความรัก การเดินทางครั้งนี้จะไม่สิ้นสุด แต่ในขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้า เขาก็รู้ว่า ทุกสิ่งที่เขาทำในวันนี้ มันคือการเริ่มต้นของอนาคตที่เขาต้องสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง และเขาจะทำให้มันดีที่สุด ในขณะที่เจ้าบ่าวและครอบครัวเดินไปข้างหน้า พวกเขาเริ่มเห็นเส้นทางที่ทอดยาวไปข้างหน้า เส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวังและการเติบโต แม้จะมีความไม่แน่นอนอยู่ข้างหน้า แต่ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไป มันเป็นการสร้างสิ่งใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมาย เด็กๆยังคงวิ่งเล่นไปตามสวน เสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้ทุกอย่างรู้สึกอบอุ่นและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ทุกสายตาของพวกเขามองไปที่อนาคต ในขณะที่เจ้าบ่าวและอดีตภรรยาของเขาเดินเคียงข้างกัน พวกเขาไม่พูดอะไรมาก แต่ทั้งสองรู้ดีว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องมีคำพูด มันคือการกระทำที่พวกเขาจะทำร่วมกัน การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นของครอบครัวใหม่ แต่มันคือการเริ่มต้นของการรักษาความสัมพันธ์ที่หายไป และการสร้างความไว้วางใจที่เคยสูญเสียไปในอดีต ทั้งสองคนรู้ว่า การร่วมมือกันสร้างอนาคตนั้นไม่ได้หมายถึงการลืมอดีต แต่มันคือการยอมรับและเรียนรู้จากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะในท้ายที่สุด มันคือการเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่เพื่ออนาคตของตัวเอง แต่เพื่ออนาคตของครอบครัวที่เขารัก และเมื่อเขาหันกลับมามอง เขาก็รู้ว่าเส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่มันเป็นเส้นทางที่เขาพร้อมจะเดินไป เพราะเขารู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการได้รักและดูแลคนที่สำคัญ และในวันนี้ เขาได้เรียนรู้ว่าความรักและการรับผิดชอบคือสิ่งที่จะทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร เขาจะไม่ยอมแพ้ และเขาจะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับทุกคนที่เขารัก พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพื่อสร้างครอบครัวที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความรักในทุกวันในที่สุด หลังจากที่เดินทางผ่านความท้าทายและอุปสรรคมากมาย ครอบครัวของเขาก็เริ่มเติบโตและสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งขึ้นทุกวัน เจ้าบ่าวในชุดขาวที่เคยเต็มไปด้วยความสับสนและความลังเล ตอนนี้กลายเป็นพ่อที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เขามองไปที่อดีตภรรยาและลูกๆที่ยืนอยู่ข้างเขา ทุกคนมีแววตาที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก แม้เส้นทางที่พวกเขาก้าวเดินนั้นจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับและรักกันในแบบที่เป็น ในวันที่แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า พวกเขานั่งด้วยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นอย่างสดใส เสียงลมพัดผ่านและกลิ่นของดอกไม้ในสวนทำให้บรรยากาศนั้นอบอุ่นและสงบ เจ้าบ่าวหันไปมองอดีตภรรยา และเขาก็รู้ว่าในวันนี้ พวกเขาได้สร้างสิ่งที่สำคัญที่สุดขึ้นมา ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย มันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะรักกันอย่างไม่มีเงื่อนไข และในขณะที่เขามองไปยังอนาคต เขารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่หยุดเดินไปข้างหน้า เพื่อครอบครัวของเขา และสำหรับความรักที่เขาได้ค้นพบใหม่ ท้ายที่สุด เขาก็ได้เข้าใจว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การหนีจากอดีต แต่มันคือการใช้บทเรียนที่ผ่านมาสร้างอนาคตที่ดีขึ้น และในวันนี้ เขาก็ได้สร้างเส้นทางที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังใหม่ เส้นทางที่เขาจะเดินไปตลอดชีวิต